สวัสดีครับ ผมนายพีวันนี้เราก็อยู่ในรายการ Lore in Dune กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อให้สามารถคิดคำนวณประเมินผลการรบ แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆ แก่ตระกูลใหญ่ในแรสลานะครับ ซึ่งนั่นก็คือ mentat นี่ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีวิธีการฝึกอย่างไร แล้วก็ mentat ที่มีบทบาทสำคัญทั้งในประวัติศาสตร์ แล้วก็ในเนื้อหาของดูนเล่มแรกนะครับผมส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ผมขอยังไม่เล่าแล้วกันเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงนะครับผมโอเคงั้นก็เชิญรับฟังได้เลยครับ โดย mentat นะครับคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการคิดคำนวณ แล้วก็การหาความเป็นไปได้ของแผนการ แล้วก็กับดักที่มาจากศัตรู ซึ่งพวกนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่พวกเครื่องจักรปัญญาประดิษฐ์ ที่โดนแบนไม่ให้ใช้นะครับเพื่อให้แต่ละตระกูลเนี่ยมีคนที่สามารถคิดคำนวณได้แบบจักรกล ซึ่งหน้าที่หลักของพวกนี้เนี่ยก็คือการให้คำแนะนำทางด้านการเมืองของตระกูลในสภาแลนสลาแล้วก็ การคำนวณเอาราคาในแต่ละงานนะครับอีกทั้งพวกนี้นะครับก็ยังสามารถวางแผนการรบ แล้วก็การลอบสังหารให้กับตระกูลที่พวกเขาสังกัดอยู่ เพื่อที่แผนการเนี่ยมีความแน่นอนที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับต่อให้คุณจะเห็นว่าพวกนี้จะแบบคิดคำนวณอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะนอกเหนือจากทักษะการคำนวณมากมายแล้วเนี่ย mentat ก็ยังมีความสามารถในด้านความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจดจำแล้วก็การรับรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับการตั้งสมมติฐานที่เหนือกว่าการวางกลยุทธ์แล้วก็การใช้กลยุทธ์ ซึ่งไอ้ทักษะที่ว่ามาเนี่ย mentat เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าปัญญาประดิษฐ์ในสมัยบัตเทเรียนจิฮัดอยู่ดีครับ ดังนั้น mentat ทุกนายเนี่ยจึงสามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนมาก แล้วก็ทำการวิเคราะห์อย่างรัดกุม ในกระบวนการที่ไปไกลกว่าการอนุมานเชิงตรรกะนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะคนที่จะมาเป็น mentat ได้นั้นสามารถเป็นได้เองครับ โดยจะมีคุณสมบัติทางจิตใจในระดับหนึ่ง แล้วก็การปรับสภาพจิตใจที่เข้มงวด และการปลูกฝังจิตใจที่ไร้เดียงสา ซึ่งเป็นจิตใจที่เหนือกว่าการไม่มีอคติ หรือการมีอคติก็ตามนะซึ่งสามารถคัดลอกในรูปแบบหรือตรรกะที่จำเป็นของข้อมูล แล้วก็การส่งมอบด้วยระดับความแน่นอนที่แตกต่างกัน จนเกิดเป็นข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ทั้งการตั้งสมมติฐาน แล้วก็วางแผนกลยุทธ์ทั้งแบบทั่วไปจนไปถึงขั้นสูงสุดของ mentat ซึ่งไอ้ขั้นสูงสุดที่ผมว่ามาเนี่ยก็จะมีแค่พวกที่มีแบบ ทักษะประสบการณ์สูงนะครับ เมื่อให้ข้อมูลเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะอนุญาตให้มีการหักผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้ในอนาคต ซึ่งคล้ายๆกับ ยานทิพย์นะครับแต่มันค่อนข้างจะไม่ชัดเจนนะครับ ด้วยความสามารถนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้บัญชาการทางการทหาร แล้วก็ผู้นำทางการเมืองหลายๆคน ทั้งของตระกูลอาร์เทริสแล้วก็ฮาคอนเนนเนี่ยต่างก็ได้รับการฝึกฝนที่ต่างกันออกไป เช่น ทูเฟฮาวาดเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งใน mentat ไม่กี่คนโดยกำเนิดเนี่ยที่เขาเก่งกาจพอที่จะมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษของตระกูลอาร์เทริสได้แม้แต่จักรพรรดิพาดิชาชาดามคอริโนที่สี่ก็ยังเกรงกลัวความสามารถ mentat ของเขาอยู่ดีครับแต่ถึงงั้นเนี่ยคนที่มีความสามารถมากพอที่มาเป็น mentat เนี่ยก็ยังมีจำนวนจำกัดอยู่ครับนอกจากจะจำกัดแล้วเนี่ย mentat แต่ละคนเนี่ยต่างก็มีระดับความสามารถที่ต่างกันออกไปครับจึงทำให้พวกนี้เนี่ยก็มีตัว buff อย่างหนึ่งซึ่งช่วยให้เกิดการกระตุ้นความสามารถในการคิดวางแผนได้นั่นก็คือ น้ำยาซัฟโฟครับซึ่งไอ้น้ำยานี้เนี่ยมันจะให้พลังงานกับผู้ดื่มมันเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังจิตให้กับพวกเขาถึง สองถึงสาม เท่าเลยนะครับแต่ถ้าดื่มมันเข้าไปบ่อยๆเนี่ย คนที่ดื่มเนี่ยจะมีสีทับทิมตรงริมฝีปากเลยนะครับผม โดยจุดเริ่มต้นนะครับก็มาจากกิวตัสอัลบานเขาเกิดในปีที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บี จี นะครับผมโดยในตอนที่กิวตัสยังเป็นเด็กเนี่ย เขาทำหน้าที่เป็นทาสให้กับอีลามัสซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ในช่วงที่เครื่องจักรเริ่มเริ่มอำนาจแล้วก็จับมนุษย์มาเป็นทาสนะครับผม โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนที่ออมเนสเนี่ย มาหาอีลามัสเพื่อมาพูดคุยกันอีลามัสก็ได้บอกแนวคิดกับออมเนสว่ามนุษย์ที่โหดร้ายเนี่ยทุกคนสามารถได้รับการฝึกฝนให้กลายเป็นคนฉลาดได้ซึ่งจะเทียบเท่าได้กับปัญญาประดิษฐ์ที่คิดได้ด้วยซ้ำ แล้วออมเนสนะครับก็สนใจในแนวคิดนี้แล้วบอกกับอีลามัสว่าเลือกทาสที่อยู่ในการปกครองของอีลามัสแล้วก็พนันกันว่าไอ้ไอ้ทาสตนนี้เนี่ยจะสามารถกลายเป็นคนที่มีอารยธรรมได้หรือเปล่าแล้วอีลามัสนะครับก็ยอมรับการพนันครั้งนี้นะครับโดยหนูทดลองที่เขาเลือกเนี่ยก็ไม่ใช่ใครครับ กิวตัสนี่แหละครับด้วยความที่กิวตัสในตอนนั้นนะครับเขายังเป็นเด็กอยู่มันก็เลยง่ายที่จะปรับพฤติกรรมตามที่อีลามัสต้องการนะครับผม โดยในช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเขาสอนแบบ ให้ความเมตตาแล้วก็รางวัลนะครับผม นั่นทำให้อีลามัสเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เป็นสอนแบบเข้มงวดขึ้นแล้วก็ลงโทษเวลาที่เขาไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็รวมไปถึงการใช้ยาที่เปลี่ยนพฤติกรรมด้วยด้วยวิธีการนี้นะครับก็ทำให้การฝึกกิวตัสให้มีความฉลาดเทียบเท่ากับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับพอฝึกให้มีความฉลาดแล้วอีลามัสจึงฝึกกิวตัสเรื่องการคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็การจัดระเบียบความคิดของเขา เช่นเดียวกับที่คอมพิวเตอร์ทำสิ่งนี้ทำให้กิวตัสนะครับจดจำทุกอย่างท่องข้อสังเกตในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ทำการคำนวณเหมือนคอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ อีกทั้งเขายังสามารถรักษาแนวคิดไว้หลายแนวแล้วก็คิดแบบรวดเร็วอีกด้วยนะครับซึ่งอีลามัสก็ชอบมากเขาจึงแต่งตั้งกิวตัสให้เป็นลูกบุญธรรมของเขานะครับตอนที่ กิวตัสเนี่ยยังอายุ ยี่สิบ ปี ฟังดูประหลาดนะแต่ว่าในเรื่องว่ามาอย่างนั้นนะครับอีลามัสก็เลยได้ดำเนินการตามขั้นตอนในการยืดอายุให้กับกิวตัส โดยที่เขาไม่ได้ไปขออนุญาตจากออมเนียสนะครับ เนื่องจากความสามารถในการจัดระเบียบหน่วยความจำที่โดดเด่นของกิวตัส และก็ความสามารถในการคิดเชิงตรรกยะ อีลามัสก็เรียกเขาว่า mentat ซึ่งมันมาจากคำว่า mentor mentee แล้วก็ mentation ซึ่งทั้งหมดนะครับก็มาจากรากศัพท์ของภาษาละติน ซึ่งมาจากคำว่า men ซึ่งแปลว่าจิตใจนะครับผม ซึ่งต่อมานะครับหลังจากที่อีลามัสเนี่ยไปชนะพนันของออมเนียสได้ อีลามัสจึงมุ่งมั่นที่จะทำให้กิลบาตันครับกลายเป็นจุดสุดยอดของความสามารถของมนุษย์ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หลังจาก The Great Purge นะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้กิลบาตัสนะครับต้องโดนซ่องตัวไปครับว่าเดี๋ยวกลัวพวกกบฏมาตามฆ่า นั่นจึงทำให้กิลบาตันนะครับก็ไปใช้เวลากับร่างโคลนของซิลิน่าบัตเลอร์นะครับก็คือต้นตระกูลของคอริโนนะครับ ในขณะที่อีลามัสนะครับพยายามที่จะเข้าถึงคุณภาพของต้นแบบนะก็คือเขาอยากจะทำให้ร่างโคลนของเซรีน่าเนี่ยเหมือนเซรีน่าจริงๆนะแต่ว่ากิวตัสเนี่ยกลับชอบหนึ่งในร่างโคลนของเซรีน่าคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปคุยกับเธออีกด้วยนะนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจสอนเธอแล้วก็มีลูกกับร่างโคลนของเซรีน่านะมันฟังดูประหลาดนะแต่ว่าในเรื่องมันเขียนงั้น เอ้ยผมพูดซ้ำดีกว่า จนเมื่อมาถึงตอนที่ศึกแห่งคอรินเริ่มขึ้นนะผม กิวตัสก็เริ่มที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับแผนการ The Bridge of Hegria นะครับผม ซึ่งมันเป็นวงแหวนที่อยู่รอบดาวคอรินนะครับผม ที่พวกปัญญาประดิษฐ์เนี่ยพยายามที่จะปกป้องไม่ให้กลุ่มต่อต้านเนี่ยเข้ามาในดาวคอรินได้นะครับผม ซึ่งมีสิ่งหนึ่งที่เขาเบื่อเหมือนกันก็คือ การที่อีลามัสเนี่ยจะต้องรับผิดชอบต่อการสังหารชีวิตของผู้คนนับล้านนะครับผม ดังนั้นเขาจึงตั้งโปรแกรมกลไกการกระตุ้นที่จะจุดชนวนระเบิดในคลังสินค้า แบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องป้อนข้อมูลผ่านอีลามัสนะครับผม ในเวลาต่อมาเนี่ยอีลามัสก็นำร่างโคลนของเซรีน่าไปไว้ในคลังสินค้านะครับผม ซึ่งตอนนั้นกิลบาตัสก็อยู่ในห้องใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ตามเนี่ยกิลบาตัสก็ตระหนักถึงความจริงแล้วก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับเซรีน่าในฐานะทาสนะครับผม จากนั้นเขาก็ติดต่อกับอีลามัสผ่านวอสไอแล้วก็บอกเขาว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนแล้ว เพื่อป้องกันตัวเขาจากกองทหารที่อีลามัสจะส่งมานะครับผม นั่นจึงทำให้กิลบาตัสเนี่ยก็ตั้งโปรแกรมใหม่แล้วก็ลบล้างกลไกต่างๆ จนทำให้กองเรือของกองทัพมนุษยชาติเนี่ยก็ได้ผ่านสะพานไปโดยที่ไม่สูญเสียกองเรือสักลำนะครับผม จากนั้นเนี่ยกิลบาตัสก็จึงไปหาอีลามัสด้วยความช่วยเหลือจากหุ่นยนต์นักรบที่อีลามัสนะครับผมขังไว้แต่ก็ไม่สามารถพาเซรีน่าไปกับเขาได้ เมื่อปัญญาประดิษฐ์นะครับใกล้จะถึงจุดจบแล้วกิลบาตัสจึงหนีไปพร้อมกับแกนความทรงจำของอีลามัสแล้วก็เข้าร่วมกับกองทหารแล้วก็เสียสละที่จะทำลายโครงสร้างทั้งหมดทิ้งนะครับผม ในช่วงทศวรรษแรกหลังจากหลบหนีจากคอรินไปสู่อิสรภาพได้นะผมกิลเบตัสเนี่ยก็อาศัยอยู่ภายใต้ชื่ออื่นนะครับผมซึ่งทำให้คนอื่นๆเนี่ยเชื่อว่าเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาในเวลาเจ็ดปีนะครับผม
ทั้งอีรามัสเนี่ยก็เกลี้ยกล่อมให้เขา
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกิลเบตัสก็จึงตั้งความฝันใหม่ที่จะสร้างโรงเรียนที่จะสอนเทคนิคในการคิดแบบลับๆอย่างโรงเรียน
ใช้ชื่อเดิมของเขาเองนะผม
mentat บนดาวแลมปาดัส ในเวลาต่อมาซึ่งประมาณ หกสิบสาม ปีหลังจากการก่อตั้งโรงเรียน mentat ของเขานะครับผมเขาก็ถูกลากเข้าสู่การรณรงค์ต่อต้านเทคโนโลยีของบัตเทเรียนด้วยความคลั่งไคล้ของนักเรียนที่มีแกนนำมากที่สุดแล้วก็ความอารมณ์ร้อนของแมนฟอร์ดทอรันโดนะครับที่บีบบังคับให้เขาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาพิเศษของเขา เขาพบว่าตัวเองเนี่ยถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับเดรโกนักเรียนแล้วก็มิตรสหายที่ดีที่สุดของเขานะครับซึ่งอยู่ในบริการของกลุ่มบริษัทขนส่งเวนโฮของโจเซฟเบนพอร์ตและในเวลาต่อมาแมนฟอร์ดทอรันโดก็เรียกร้องให้ทุกคนในอิมพีเรียลนะครับยืนยันความจงรักภักดีต่อเขาแบบเป็นการส่วนตัวและฝ่ายบัตเทเรียนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะผ่านคำปฏิญาณที่คลุมเครือเมื่อตัวแทนของบัตเทเรียนเนี่ยมาที่โรงเรียน mentat ของกิลเบตัสซึ่งเหล่า mentat ทั้งหลายเนี่ยก็ได้ให้คำมั่นสัญญาทันทีนะครับแต่ว่ากิลเบตัสเนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ที่เป็นไปได้หลายช่องแล้วก็ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นใน ถ้อยคำที่พวกเขาพูดมานะผมเขาจึงปฏิเสธที่จะลงนามนะและด้วยการกระทำนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดความโกรธแค้นต่อแมนฟอร์ดนะจึงนำไปสู่ผู้คลั่งไคล้หลายพันคนมาล้อมโรงเรียนผ่านไปหลายวันเนี่ยกิลเบตัสก็ไปที่เต็นท์แมนฟอร์ดนะเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่สามารถทำได้เพื่อที่จะลดสถานการณ์ความตึงเครียดนี้นะครับผมระหว่างการสนทนาเนี่ยนายกฮาเรียนก็เปิดเผยว่าเขาได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของกิลเบตัสหลังจากวิเคราะห์บันทึกในยุคจิฮัดนะครับผม กิลเบตัสก็ไม่สามารถโกหกต่อหน้าผู้ผู้ตรวจความจริงได้ กิลเบตัสจึงยอมรับว่าเขาได้รับการฝึกฝนโดยอีลามัสนั่นจึงทำให้เมนฟอร์ดเนี่ยเปิดเผยต่อสาธารณะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิลเบตัสเนี่ยเคยเป็นใครมาก่อน จากนั้นเขาก็จึงแจกคำตัดสินการประหารชีวิตต่อผู้ทำงานร่วมกับเครื่องจักรนะครับผม ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเดโกก็พยายามแอบเข้าไปในค่ายบัตเทเรียนแล้วก็พยายามที่จะปล่อยตัวที่ปรึกษาของเขาแต่ กิลเบตัสก็ บอกกับแมนฟอร์ดว่าเขาจะไม่พยายามหลบหนีเพื่อแลกกับแมนฟอร์ดที่จะสละเวลาให้กับโรงเรียนและนักเรียนของเขานะครับผม เดโกจึงช่วยชีวิตแอนนาคอริโนน้องสาวของจักรพรรดิแล้วก็แกนความทรงจำของอีลามัสแทนนะครับและวันต่อมาเนี่ยกิลเบตัสก็ถูกประหารไปนะครับผมซึ่งในเวลาต่อมานะครับสิ่งที่กิลเบตัสได้สร้างเอาไว้นะครับผมก็ส่งมอบให้กับคนรุ่นหลังไปอีกหมื่นปีทั้งให้กับคนตระกูลใหญ่แล้วก็ชาวเทียแรกที่จะได้มนุษย์ที่จะพัฒนาการคิดคำนวณเพื่อมาเป็นที่ปรึกษาให้กับ คนในหลายๆตระกูลก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ โดย mentat ที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อหาดูนเล่มแรกเลยนะครับผมก็จะมีทูเฟียฮาวาดนะครับผมซึ่งทูเฟียเนี่ยเป็น mentat ในฝั่งของตระกูลอาร์เทดิสโดยรูปร่างของทูเฟียในนิยายเนี่ยก็ว่าเขาเป็นชายสูงอายุที่มีผมงอกมีดวงตาสีน้ำตาล แก้มแตกและไหม้จากสภาพอากาศที่ไม่คุ้นชิน แล้วก็มีริมฝีปากสีแดงตามแบบฉบับของ mentat นะเพราะว่ามาจากน้ำยาซัฟโฟแต่ว่าในหนังเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าแกแกจะมี ไอแถบสีดำนะครับผมตรงปากซึ่งฮาวาดเนี่ยนอกจากจะเป็น mentat ที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะตามแบบฉบับของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็น mentat ที่มีความสามารถในการวางแผนการลอบสังหารได้อีกด้วยนะครับผมจนเขาได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าชายมือสังหารเลยนะครับผม ส่วนคนต่อมานะครับผมก็คือไพเทอร์เดอะวีนะครับผมซึ่งไพเทอร์เนี่ยเป็น mentat ที่ต่างจากทูเฟียอย่างหนึ่งก็คือไพเทอร์เป็น mentat ที่ได้รับการปรับแต่งจากเบเนเทรักซึ่งดาวนี้นะครับก็ขึ้นชื่อเป็นอย่างมากนะครับในการดัดแปลงโดยไม่สนใจจริยธรรมทุกรูปแบบเลยนะครับผมส่วนคนที่สั่งให้ดัดแปลงไพเทอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ บารอนนี่แหละครับโดยเขาดัดแปลงให้ไพเทอร์เนี่ยเป็นคนมีนิสัยแบบคนเจ้าเล่ห์ชั่วร้ายโดยกำเนิดเลยนะครับผม ส่วนลักษณะของไพเทอร์ในนิยายเนี่ยก็คือเป็นคนตัวเล็กดวงตาสีเงินตัวค่อนข้างผอมแล้วก็ดูอรชรอ่อนแอนเหมือนผู้หญิงเลยนะครับผมซึ่งหน้าที่หลักของไพเทอร์เนี่ยก็คือเหมือนกับทูเฟียทุกอย่างนะครับก็คือให้คำแนะนำต่างๆแก่ตระกูลฮาคอนเนนนะครับผม แล้วพอเสร็จจากหน้าที่นะครับผมไพเทอร์เนี่ยก็มักจะไปหาของสันทนาการนะครับผมเพื่อคลายเครียดจากการทำงานนะครับผมทั้งสไปซ์ซึ่งเราก็รู้ฤทธิ์กันอยู่แล้วแล้วก็ยังมีเวริเทกับเซมูธานะครับผม โดยเวริเทเนี่ยก็จะเป็นพืชประเภทสารเสพติดที่โตบนดาวอีคัส ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ผู้เสพเนี่ยมึนเมาจนไม่สามารถพูดโกหกได้นะครับผม ส่วนเซมูธาเนี่ยก็เป็นสารเสพติดอีกชนิดหนึ่งที่ต้องมาคู่กับยาอีกา ที่หน้าตาเหมือนกับไปนะครับผม โดยสารเสพติดชนิดนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ทำให้ผู้เสพเนี่ยเกิดอาการแบบว่า ปิติยินดีอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็จะเพิ่มความเคลิบเคลิ้มเข้าไปอีกนะครับถ้ามีคนคอยบรรเลงเพลงของ เซมูธานะครับผมซึ่งใน Dune part หนึ่งนะครับที่เราได้ดูไปเนี่ยก็จะเห็นว่า เวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะดูรู้สึกว่าดูตัวเล็ก อาจจะไม่ได้แบบอ่อนแอนแบบผู้หญิงแต่ก็ดูตัวเล็กอยู่นะครับและด้วยความที่ตระกูลฮาคอนเนนเนี่ย ในเวอร์ชั่นของคุณวิลเนฟเนี่ยหัวโล้นทั้งตระกูลไม่เว้นแม้กระทั่งตัวไพเทอร์เองนะครับผม ซึ่งในนิยายเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่ามีผมไหมแต่ผมก็ตีความว่ามีผมนะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ บางทีตัวคุณวิลเนฟเนี่ยอาจจะตีความในรูปแบบของเขาเองก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งผมต้องขอชี้แจงนิดนึงว่าผมต้องขออภัยจริงๆที่คลิปนี้เนี่ย ทำได้อย่างล่าช้ามาก เพราะว่าช่วงนี้ผม มีงานที่ต้องทำเยอะมากบวกกับ ติด ติดเกม เพราะว่าความเครียดที่ได้จากงานนี่นะครับ ซึ่งผมต้องขออภัยนะตรงนี้จริงๆนะครับ ซึ่งผมก็จะมีเรื่องที่จะประกาศว่า ด้วยความที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับดูเนี่ยช้ามาก ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะหาคอนเทนต์อื่นมาทำระหว่างที่ตัดต่อคลิป แล้วก็หาข้อมูลในดูเนี่ย ซึ่งผมก็มีอยู่อันหนึ่ง แต่ว่าผมก็ต้องใช้เวลาตัดต่อนะหน่อย นะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ทุกท่านรับฟังมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผม หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วครับ สวัสดีครับ